ปิ้งสวัสดีครับ หลังจากห่างหายจากการทำคลิปไปนาน เพราะว่ามันนึกไม่ออกจะทำคลิปอะไร วันนี้ก็ได้ปั้นวิตัวใหม่ครับ เดี๋ยวจะมาแนะนำของวิสาตัวของผมที่ใส่ละกัน ก็ เป็นว่าสำหรับแบบคนงบน้อยๆด้วย คือทั้งตัวเนี่ยเอาจริงๆผมคิดว่ามันก็คงยังอยู่ในช่วงเหมือนเดิมอะประมาณ 2,000 บาท ไม่รู้ว่าเกินไหม คิดว่ายังไม่เกินหรอก ดูโอเค ก่อนอื่นเราเริ่มที่ของที่ผมใส่ก่อนละกัน โดยผมจะ ขอรวม ไอ้เพื่อของที่ผมมีอยู่แล้วด้วยนะ คือแบบผมสร้าง ID อยู่ใน ID เดียวกับเบสใช่ไหม แต่ว่าอันเนี้ยก็คือแบบจะรวมงบไปด้วยไง แบบว่าถ้าทำของเนี้ยใช้งบเท่าไหร่ แล้วเดี๋ยวเรามาคำนวณพร้อมกันเลย ผมก็ยังไม่ได้คำนวณเหมือนกัน แล้วก็จะแนะนำ คนที่เล่นตัวใหม่ แล้วใส่ของอะไรดี แบบมาเล่นตัวใหม่แบบบางคนอาจจะเบื่ออยากเป็นสายใช่ไหม เล่นตัวใหม่ได้เหมือนกัน โดยตอนนี้นะครับ ผมจะขออธิบายของที่มีจากตัวเก่าก่อนนะ ก็คือก่อนอื่นเป็น Charm Ember นะครับ แล้วก็บอร์ดแดง แหวน critical บวก2 Ring of Luck บวก2โอเค โดยของประมาณ 3 อย่างเนี้ย มันเฉลี่ยอยู่ อาจจะอยู่ผมไม่แน่ใจราคานะ ก็อันนี้ก็ตีว่า 130 บาท 500 บาท เอ้ย บอร์ดแดงกี่บาทวะ <laughs> เดี๋ยวไปดูราคาบอร์ดแดงก่อน ผมซื้อตอนลดราคาไง เดี๋ยวดูราคาบอร์ดแดงแป๊บหนึ่งนะ 780 ขอคิดราคาเต็มแล้วกัน เพราะว่าไม่ใช่ทุกคนที่จะได้ตอนลดราคานะ ตอนที่ผมได้ลดราคาเป็นโปรโมชั่นของเกมนะ มันลดทั้งช็อปเลย โอเค ก็2ชิ้นนี้รวมกัน 1,000 บาท ถามว่าไม่มีได้ไหม ได้ครับ ไอ้บอร์ดแดงเนี่ยไม่มีได้นะ เดี๋ยวดูถอดไปนะ ถอดไปเลขแดงลดมาประมาณ 84 นะ ก็คือไม่ได้เยอะมากมายเท่าไหร่ ไม่ถึงกับต้องซื้อก็ได้ทุกคน แต่แหวนที่แนะนำที่ต้องมีสำหรับเล่นวิสาดนะครับ ก็คือแหวนมะเขือเห็บ 1 วงนะครับ แล้วก็แหวน Ring of Luck บวก2 1 วงนะครับ โดยแหวน critical เนี่ยเราจะยังใส่เป็นบวก1ก็ได้นะครับ แต่ของผมนั้นมันเป็นบวก2ไปแล้ว เพราะว่ามีอยู่แล้ว ต่อมา ผมขอเริ่มที่ประดับกันแล้วกัน มันอธิบายง่าย ต่อมาขนดำขนทอง เข็มขัด ผมก็บวกเองนะครับ ก็คือเป็นบวก6ใส่แค่บวก6พอ ก็จะไม่แพงมากเนาะ ชิ้นตกประมาณ 70M ชิ้นประมาณ 70M ต่อมาสร้อยผมใส่เป็นสร้อยแวมไพร์นะครับ ก็คือแบบ 2-3M แค่นั้นเอง ไม่แพง หูแวมไพร์บวก5กับเสก กำไรเสกบวก7 กำไรเสกอยู่ที่ประมาณ 1M นะครับ ส่วนตุ้มหูรู้สึกจะ 2M เดี๋ยวขอดูราคาก่อนละมา จริงๆ ถ้าเปิดราคาให้ดูมันก็จะช้าด้วยแหละ เดี๋ยวขอดูคร่าวๆแล้วกันนะ เพราะว่า Vampire Earring ผมจำราคาไม่ค่อยได้ โอเค อยู่ที่ 3M2 ก็คือ 2 ข้าง 6M5 อันนี้ประดับตรงนี้ก็รวมๆประมาณ 10M ตรงนี้ก็รวมกัน 200 กว่า M ก็ตีไปว่า 210 บวกกับอีก 10M บวกอีก 15M คือผมตีง่ายๆ เอาไง 15M ตอนนี้ประมาณจากประดับนะ 225 แล้ว ผ้าคลุมเสกอีกประมาณ 20M 20 ป่ะวะ <laughs> จำไม่ได้ผมขอคร่าวๆนะ มันจะได้ไม่ช้าครับ แล้วก็แหวนเนี่ยประมาณ 6M แหวนบวก critical บวก 2 ไม่แน่ใจราคา ring มันกดไม่นาน ขอกดเลยแล้วกัน Ring of Luck บวก 2 อยู่ที่ 48M 48M ตอนนี้ก็อยู่ที่ 300M แล้วนะ อุ้ย เยอะอยู่ว่ะ ตอนแรกผมคิดว่างบผมจะไม่เยอะนะเนี่ย แต่ก็ดูรวมๆแล้วเยอะเฉยเลย แต่มันก็เรียกว่ามันก็มีของฟรีบ้าง โดยผมจะใส่เป็นแหวน Life Absorb บวก 3 นะครับ เพราะว่าผมต้องการดูดเลือด 5% ทำไมผมถึงไม่ไปใส่กำไลดูดเลือด มันได้ต้อง 7% เนี่ย แต่ผมคิดว่าไอ้ 7% นั้นอะเอามาเป็น M8 ไม่ดีกว่าหรอ แล้วไอ้คีดา 15 ที่หายไปอะไรเงี้ย ที่เราจะใส่แหวนคีดา ซึ่งราคามันสูง แล้วมาใส่เป็นแหวน Absorb บวก 3 แหวนดูดเลือดบวก 3 ใช่ไหม ราคา 200,000 แล้วเอา damage จากกำไลราคาหลักล้านที่คุณภาพเทียบเท่ากับแหวนราคา 50M 40M อะไรเงี้ย ไม่ดีกว่าหรอ ถูกกว่าอะไรแบบเนี้ย ผมก็เลยเลือกเป็นสายกำไล fighter บวก 7 เอ้ย กำไลเสกบวก 7 2 ข้างนะ ถ้าเกิดเป็นสายโจมตีก็เป็น fighter บวก 7 หรือจะเป็น fighter บวก 3 off amp ก็ได้ ทางที่ดีก็เป็น fighter เลยก็ได้ อยู่ที่งบของเรา ต่อมา มาเริ่มเข้ามาที่ชุดละกัน แป๊บหนึ่งผ้าคลุมผมใส่เป็น G9 นะ เพราะว่ามันข้ามจาก G8 มา ก็ได้ Magic Attack ขึ้นมาท่อง 30 นะ แต่ถ้าเกิดเป็นสาย fighter งบน้อยๆ ก็เป็นผ้าคลุมแค่ออสเมียมก็แล้วกัน G8 แต่พอดีของสายเวทมันไม่แพงมากไง ต่อมามาเริ่มกันที่หัว เสื้อ มือเท้าแล้วกัน มาต่อผมจะขอเลือกใส่เป็นชุดไดเฟรมนะครับ เป็นชุดไดเฟรมนะ โดยผมจะเลือกใส่ประมาณ M8 ขึ้นไปนะครับ เพราะว่าผมต้องการใส่ชุดไดเฟรมทั้งชุดเพื่อให้ได้ set effect ของชุดไดเฟรม set effect ของมันก็คือ Attack up 20 ก็คือพลังโจมตีเพิ่มมา 20 แล้วก็มี crit damage ให้ 4% แล้วผมต้องการ แอมที่มากขึ้น 1 หรือถึง 2 เปอร์เพื่ออะไร เพื่อที่จะมาทดแทนรูถุงมือที่หายไป 1 รูครับ เพราะว่าเราสามารถ off damage ลงไปในรูได้เขาจะคือเราสามารถ off damage ลงไปในรูถุงมือได้ เพราะฉะนั้นผมก็เลยจะเอาแบบแอมเนี่ยมาทดแทนรูในถุงมือนั่นเอง ก็โดยผมก็จะแนะนำอยู่ที่ประมาณ M9 M8 ถึง9นะครับ เพราะว่าถ้า M10 อะราคามันสูงเกินไป คือสมมติ M9 อยู่ 20M แต่ M10 จะกลายเป็น 100M เพราะฉะนั้นผมจะเลือกใส่แค่ M9 ประมาณนี้ ก็โดยชุดของผมนะครับ ผมขอพูดชุดกับรองเท้าพร้อมกัน ชุดกับรองเท้า ผมก็เลือกใส่เป็น M9 นะครับ M9 ราคาตอนที่ผมซื้อมันอยู่ประมาณแบบไม่เกินชิ้นละ 30M มั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะ แล้วผมเลือก Off Defense ทำไมผมถึง Off Defense เพราะว่าผมปั้นตัววิมาเพื่อลงดันใน stream อย่างเดียว คือจัดปาร์ตี้ลงดัน แล้วเราไม่ต้องซื้อหยวนด้วย เพราะว่าเราไปลงเป็นปาร์ตี้ เราไม่เรียกหยวนกัน เพราะเราจะไปครบ 7 คนเลยนั่นเอง ก็เลยออฟป้องกันนะครับ เพื่อหาพลังป้องกันให้วีซาร์ดเพราะตัวมันค่อนข้างบางมากเลย เอาเลือดมาก็โดนตบตายอยู่ดีนะครับ ต่อมาถุงมือผมใส่เป็น M8 ครับ แล้วมี Attack Up 14 ทำไมผมถึงใส่ M8 Attack Up 14 จริงๆก็อยากได้ M9 ครับ แต่ว่า M9 ถุงมือ M9 ตอนนั้นอะจากอันเนี้ยของผมที่ผมซื้อมาเนี่ย มันก็คุณภาพพอๆกับ M9 นะครับ แต่ก็ไม่เทียบเท่าแล้วกัน M9 ก็จะดีกว่า แต่ถามว่าทำไมผมถึงเลือกเป็นแบบนี้มา เพราะว่าถุงมือ M9 ตอนนั้นน่ะรู้สึกมันจะราคากระโดดไปแบบเป็น 100M เลย คือแบบเหมือนมันขาดตลาดแบบมันไม่มีคนมาตั้งขาย ผมก็เลยเลือกมาเป็น M8 แต่ Attack Up 14 ซึ่งราคาไม่ถึง 20M ด้วยซ้ำมั้งตอนผมซื้อมา แล้วก็ได้มา แล้วก็ออฟเป็น Magic Attack เข้ามา ถ้าเกิดสายกายภาพก็ออฟเป็น Attack ธรรมดานะครับ ที่เป็นรูปดาบ ต่อมาอาวุธ เอ้ย หัวก่อน ต่อมาหัว ผมเลือกเป็นหัว rate นะครับ คือถ้าเพิกใส่ Wizard Blader อะไรวะ Warrior แล้วก็อะไรอีกสายหนึ่งวะ Gladiator เนี่ย มันเป็นสายที่หา crit rate ยากใช่ไหม เราต้องหาหัวที่เป็น Critical Rate หัวเนี่ยเราต้องยอมเจ็บนิดนึงครับ หา rate ให้ได้สัก 10 ขึ้นไป หรือไม่ก็สัก 8 ขึ้นไป ยังไงก็ได้ให้ได้ rate 8 ขึ้นไป แล้วก็เพื่อที่เราจะได้แบบ ได้ rate ปกติเหมือนหัว mithril ทั่วๆไปอ่ะ ส่วน crit damage ก็หาแถมๆมาให้ได้เยอะที่สุด โดยชิ้นนี้นะครับ ประมาณ 60-70M นะครับ แต่ผมมาออฟในรูเองนะ ออฟแตกไปรอบหนึ่งด้วย โห เสียดายตังค์มาก ตังค์ยิ่งน้อยๆอยู่ช่วงนี้ แล้วก็อาวุธ ข้างนี้ผมได้เป็น M7 แต่อันนี้ผมได้ donate มานะ ส่วนอาวุธอีกข้างผมก็จะใส่เป็น Critical Rate 8 2 รู โดยกะจะเลือกเป็นโอบขั้นซิกนั่นเอง ถามว่าทำไมข้างนี้ผมใส่ amp ล่ะ ทำไมผมไม่ใส่ rate หรือ crit damage 1คือเราได้ donate มา 2 คือ Critical Rate ผมพอแล้วครับ เดี๋ยวผมจะทำการถอดอาวุธข้างนี้ให้ดูนะครับ ตอนนี้ ถ้าผมถอดอาวุธ rate 4นะครับ อันนี้มันมีแค่ rate 4นะครับ Critical Rate ของผมอ่ะ มันตันที่ 52 คือมันหายไปแค่ 4 คือใส่อาวุธปุ๊บเต็มพอดี แต่ผมต้องการเปลี่ยนขั้นซิกเพื่อ damage ที่สูงกว่านี้ โดย ทำไมผม เอ้า rate เป็นปกติแล้ว ผมจะบอกว่าถ้ามันขาดหายนิดหน่อยอ่ะ ไม่เป็นไร เราก็ไม่ต้องไปสนใจมัน แต่ถามว่า เอ้า ทำไมมันขาดแค่ 4 แล้วทำไมผมต้องไปใส่อาวุธ rate 8ให้ rate มันเกินมา 4 ด้วยล่ะ ก็คืออย่างนี้ครับ คือผม สามารถเปลี่ยนกำไรเนี่ย คือแบบลงไปหากำไร103ดัน135ส้มใช่ไหม มาใส่เองได้ ก็จะได้ max rate เพิ่มอีก 2 ก็กลายเป็น 54 แล้วก็เราสามารถเรียน rune ใส่ลงไปได้ มันก็จะกลายเป็น 57ได้ประมาณ 57 แล้วถามว่า max rate ผมมาจากไหน 2 ผมมาจากสัตว์เลี้ยงที่ผมอยู่จากตัวหลักนะ ต่อให้ผมไม่มี max rate ตรงเนี้ย ผมไม่มี max rate จากสัตว์เลี้ยงใช่ไหม ผมก็จะมี max rate ประมาณ 55 นะครับทุกคนก็คือจาก กำไร 2% แล้วก็ rune 3% กลายเป็น 5% เป็น 55 แล้วก็อาจจะใส่สร้อยเพนหรืออะไรงี้ก็ได้ มันก็จะได้เยอะขึ้นด้วย แต่ว่ามันก็เพียงพอแล้วไง แค่แบบ ได้จากกำไร ดัน135ส้มอะไรเงี้ยมาใส่ แต่ผมก็จะซื้อเผื่อไว้ล่วงหน้าไง rate 8อ่ะ เอาเป็นว่าอาวุธข้างหนึ่งผมใส่เป็น amp นะครับ อีกข้างหนึ่งใส่เป็น rate 8ถามว่าถ้าเกิดเราจะใส่แต่ amp สองข้างได้ไหม ก็ได้นะครับ ก็เล่นแบบเหมือนสาย amp ล้วนอะไรเงี้ย ไม่ต้องเน้นคีดา คือเน้นแต่ amp มันก็ได้เหมือนกัน ก็เป็นสายประหยัด ตีแรงไหมมันก็แรงครับ แต่แค่มันก็คีเบากว่าสายคีแค่นั้นเอง แต่โดยตีพื้นฐานตอนไม่คีมันก็แรงกว่าอยู่แล้ว โอเค อันนี้ก็จบกับการแนะนำของวิสาในตัวผมไปแล้วนะ โดยผมคิดว่า อ้าว จอผมบังอยู่ด้วยนี่หว่า แต่ว่าผมกดให้ดูน่าจะพอเห็นอยู่เนาะ เนี่ย อ่ะ แหวนนะ <laughs> ผมลืมสังเกตว่าจอผมบัง อ่ะ ก็จบไปกับตัววิสาผมก่อนละกัน แล้วทีนี้มาแนะนำคนที่จะเล่นใหม่ สมมุติอยากเล่นใหม่ ผมแนะนำสายอะไรดี หากใครยังไม่เคยเล่น Force Shield แล้วอยากลงแจเขียวแบบสบายๆงบไม่เยอะ แล้วสบายกว่า GL แนะนำ Force Shield ครับ มันอาจจะตีไม่แรงเท่า Force Shield ก็จริง แต่ว่ามันสบายจริงๆนะ ถ้าใครไม่เคยเล่น Force Shield นะ คือใส่ชุด M9 อะไรเงี้ย ไม่บวกมันยังลงไหวเลย เอาจริงบวก5บวก6มันก็ยืนไหวเย็นเวฟ6อะไรเงี้ย Force Shield อ่ะมันสบายอย่างเงี้ยแหละ อ่ะต่อมาเรามาแนะนำของกันละกัน มาแนะนำของ แบบว่าใครจะเล่น ตัวใหม่ ซื้ออะไรดีบ้าง ผมขอพูดถึงชุดก่อนละกันตรงนี้เนาะเพราะอย่างแรกที่เราควรมีคือชุด โดยเริ่มต้นนั้นผมก็จะใส่ชุดแจก G9 บวก8แบบนี้ทั้งตัวเลย แล้วก็ทำ quest ไปเรื่อยๆเรื่อยๆ หากมีเพื่อนช่วยลงดันหรือแบบขอให้คนช่วยลงดันไปสกิดบอสไปสกิดมอนให้นิดหน่อย มันก็จะสบายแล้วด้วยนั่นเอง โดยตรงนี้ผมขอเริ่มที่ชุดก่อนละกัน อาวุธเราสามารถใส่เป็นโทปาสเนี่ย G9 บวก8ใส่ไปก่อนได้เลย ใส่ไปก่อนได้เลยนะครับ โดยผมขอแนะนำที่เสื้อเท้ามือ แนะนำเป็นชุดไดเฟรมใส่เซตไดเฟรมเลย เพราะเราจะได้พลังป้องกันที่ค่อนข้างเยอะ และงบไม่แพงนะครับ เดี๋ยวเราดูตัวอย่างสายที่แพงที่สุดอย่าง BL ผมขอยกให้มันเป็นสายที่แพงที่สุดอะ ผมไม่รู้มันแพงจริงไหม มาเริ่มที่หัวกัน หัวไดเฟรม BL เราเลือกไง เราเลือกเป็นลำดับการ ลำดับสูงนะครับ แล้วเราก็เลื่อนมาล่างๆหน่อย แล้วเราค่อยไล่ขึ้นไปนะครับ ถ้าเกิดเราเล่นสาย BL ให้เราพยายามหา คีย์ดำหาอันที่มีคำว่า cri rate อย่างเงี้ยครับ cri rate แบบเนี้ย แล้วรวมๆกันแล้วให้ได้ rate 8 ขึ้นไป แล้วคีดาหรือแอมอะไรจะได้มาแถมเพิ่มมาเท่าไหร่ก็แล้วแต่เราความต้องการของเราและงบของเรานะ เดี๋ยวดูตัวอย่างอ่ะ อันอย่างอันเนี้ยมัน rate 8 แอม 3 20M ถามว่าได้ไหม ก็ถือว่าได้อยู่นะครับ แอม 3 มันก็เหมือนคีดา 6% ของผมอะ เผลอๆอาจจะแรงกว่าด้วย ถ้าแอมรวมๆกันแล้วมันเยอะ ก็ได้เป็นเนี่ย เป็น rate 7 rate 8 แอม 3 20M คุ้มไหม คุ้ม สำหรับคนงบน้อยผมมองว่ามันคุ้มเลย อ่ะ ต่อมามาลองมาดูที่เสื้อ นะว่ามันถูกจริงไหมของไดเฟรม เราก็เลื่อนลงมาก่อน ล่างๆเราค่อยๆเลื่อนขึ้นไป ส่วนใหญ่ของดีๆอ่ะมันจะอยู่ช่วง 10M ขึ้นไปนะครับ เราลองไล่หาดีๆ อ่ะ อย่างอันนี้ M7 มันก็เทียบเท่ากับชุด มิทิว1รูอะไรเงี้ยนะ เอาเป็นว่าเราก็ไม่เอานะครับ เพราะว่าเราต้องการแอมเพิ่มมาเพิ่ม damage ให้เราด้วย แต่ก็อยู่ที่งบของทุกคนอีกแหละผมว่า อันนี้แอมยังไม่พอ อันนี้แอม7อีกอ่ะยัง มันอยู่ที่จังหวะบางช่วงนะครับ บางช่วงมันก็ของถูกแต่ของเพิกสายกายภาพมันก็จะแพง อ่ะอย่างเนี้ยครับ ได้แอม8พลังป้องกัน 14 44M ผมมองว่าราคาพอตัวอยู่เลย พอตัว เราต้องหาอันที่อาจจะดีกว่านี้ โอ้ ราคามันเริ่มขึ้นมาแล้ว งั้นถามว่าแนะนำ สมมติแนะนำนะ 44M ก็พอคุ้มอยู่นะครับ พอคุ้มอยู่นะ อันนี้ได้แอม 9 77M ได้ defense แถมมาอีก 10 ถามว่าโอเคไหม 77M สำหรับสายดาบบวก 7 ให้ด้วย ไม่ต้องไปบวกเพิ่มเอง ผมมองว่าโอเคอยู่ครับ เพราะบางครั้งเราบวก 7 อ่ะ เราอาจจะต้องใช้อีกประมาณ 10M เลย อะไรประมาณนี้ ก็ตีไปว่าเหมือนชุดเนี้ยมันประมาณ 60M 67M อะไรแบบนี้ ต่อมา มาที่รองเท้าแล้วกัน ปึ๊บเลื่อนมาข้างล่างเหมือนเดิมครับ แล้วเราก็ไล่ขึ้นไปใหม่ รองเท้าเราก็หาเหมือนเสื้อครับ หาประมาณ M8 M9 ครับ อันนี้ M7 แล้วก็ผ่านไป M7 แล้วก็ผ่านมันไปอะ เราต้องหา M8 M9 ขึ้นไป โอ้ อันนี้ M6 เสียดาย ท็อปแถวเดียว อ่ะ อย่างเงี้ย M9 60M คือสายดาบมัน BL ด้วยแหละ ด้วยความที่เป็น BL มันเลยแพง มันก็เลยแพงด้วยแหละ เพราะเป็น BL แต่ถามว่า 60M คุ้มไหมคุ้มนะครับ กับการได้ M9 มา ส่วนใครงบน้อยจริงๆจะใส่ M7 ผมก็ไม่ได้ว่าอะไรนะ ส่วนถุงมือ สมมติอ่ะดู BL ใหม่ ดู BL ต่อ ปึ๊บ แล้วก็หาคำว่า skill M อันนี้ M8 26M กับอันนี้ M8 แต่ 16M แล้วมี Attack Up 10 อุ้ย คุ้ม อย่างเงี้ยคุ้มนะ ก็เหมือนเอา Attack Up เนี่ยมาทดแทน M สัก 0.5% หรืออาจจะเป็น 1% ก็ได้ ประมาณนั้นนะ ตีไปนิดๆหน่อยๆ ก็ถูกๆ ก็อารมณ์เหมือนของผมอะของผมมันก็ M8 Attack Up 14 ใช่ไหม ราคาก็ไม่แพงนะเห็นไหม ต่อมา แล้วอีกอย่างหนึ่งนะ ถ้าเกิดใครกะว่าตัวเองจะไม่เล่นสาย damage เอ้ย จะไม่เล่นสายคีดา คือแบบอยากลองเล่นแอมล้วน ถามว่าเล่นได้ไหม เล่นได้ครับ เล่นได้นะ ถามว่าเอาเป็นสายไหนดี ผมแนะนำเป็น Force Shield ถามว่าทำไม Force Shield เพราะว่ามันมี crit rate ฟรี มีคีดาให้ฟรี เยอะอยู่แล้วอะ่ะ เราไม่ต้องไปเน้นของ crit rate มากก็ได้ คือแบบแค่มีมานิดๆหน่อยๆ แค่มีแหวนอะไรเงี้ยแม่ง rate เต็มแล้วอะไรประมาณเนี้ย ก็ใส่เป็นแบบหัวแอมทั้งหมดก็จะถูกอีก เสื้อแอม เท้าแอม มือแอม อาวุธแอม คือทุกอย่างจะถูกไปหมดเลยถ้าเป็นแอม คือมันไม่พูดไม่ถูกทุกอย่างไม่ได้หรอก แต่ถ้ามองในภาพรวมแล้วเป็นชุดขั้นไดเฟรมอ่ะ มันก็จะถูกทั้งหมดเลย ถ้าเป็นชุดแอมนะ ยิ่งหัวแอมเนี่ยโอ้ยยิ่งโคตรถูกเลย อ่ะเดี๋ยวดูตัวอย่าง ไม่รู้ว่าจะมีขายไหมนะ หัวแอมฟอสชิล เดี๋ยวดูกัน โอ้ อันนี้หัวเน่าๆขายแพงจัง มาเราลองมาเลื่อนหา skill แอมดู เนี่ย อย่างเนี้ย M8 rate 5 ถ้าเราไม่ต้องการ rate เราก็อาจจะไม่เอาอันนี้ แต่ถามว่าสวยไหม อันนี้สวยนะครับ 50M เดี๋ยวลองดูเผื่อมีดีกว่านี้ครับทุกคน เนี่ย M9 หัว M9 ได้ 22M ถูกนะ ถูก มันก็จะมีดีกว่านี้มันก็จะมีดีมีถูกกว่านี้เราต้องค่อยๆไล่หาเอาครับ เพราะส่วนใหญ่ฟอสชิลมัน อุ้ย เนี่ยทุกคนดูดิ หัว M13 หัว M13 15M บอกเลยว่าถ้าเล่นสายฟอสชิลแบบไม่กะคีแรงๆ เอาแบบตบธรรมดาแรงๆนะ โอ้ได้หัว M13 มาเพิ่มใน damage แบบ บรรลัยกันมากเลย โอ้อยากซื้อเลยอ่ะ หัว M13 ราคาแค่ 15M นะ คือเล่นสาย M ทั้งตัว เนี่ย อันนี้หัว M9 10M หัว M13 น่าจับจองมากเลยครับทุกคน ผมเห็นราคาแล้วแบบโอ้ยอยากซื้อ แบบสมมติเล่นฟอสชิลไง ก็แล้วถ้าเล่นสาย M เราจะใส่แหวนอะไรดี สมมุติใส่แหวน ปกติมันจะใส่กันแหวนคีย์อะไรใช่ไหม แล้วก็เปลี่ยนเป็นไปใส่แหวน fighter ครับ หรือไม่ก็แหวนเสก ถ้าเล่นสาย M นะ ก็คือแบบไม่ค่อยเน้นคีย์เท่าไหร่ ก็อาจจะมี cri rate ติดมาบ้าง แต่ก็แบบ อะไรวะ มี cri rate ติดมีบ้าง มีคีย์ดาติดบ้าง แต่คือจะเน้นเป็นพลังโจมตีพื้นฐานก็เป็นแหวนอารมณ์แหวน fighter อะไรเงี้ยครับ เอากดผิดอัน แหวน fighter บวก10มันแพง เรามาใส่บวก9ดูสิ บวก10กับบวก9ต่างกันเยอะเลยนะ แต่มันต่างตรงไหน มันต่างตรงคีดานี่แหละ Attack ได้15กับคีดา5อันนี้ Attack 19กับคีดา10ถามว่ามันต่างตรงไหน ต่างตรงคีดานี่แหละ แต่ราคามันห่างกันเยอะ ราคาห่างกันเยอะเกินไปไง ผมเลยมองว่าใส่บวก9เฉยๆก็พอแล้ว ถูกด้วยสาย M อะเล่นสาย M โคตรถูก แต่ว่าจะให้ลองปั้นตัวโห ผมขี้เกียจปั้นเวลเนี่ยแหละ ไม่ใช่อะไรหรอกนะ ปัญหาคือเลเวล แต่มันลงดันสบายมากเลยนะ ถ้าเล่นฟอสชิลอะ ผมเชียร์ใครอยากลองไปลงใจเขียวได้6 wave แบบของไม่เยอะไม่มีหยวนนะ ไปเล่นฟอสชิล ส่วนเพื่อประดับก็ง่ายๆครับ เป็นแวมไพร์ก็ได้นะ เป็นแวมไพร์ เพราะว่าเราเอาดูดเลือดมาตีมอนสบายๆ ดูดเลือดชิวๆ ไม่มี ถ้าเล่นฟอสชิลไม่มีเอมเบอร์ไม่เป็นไรถึกอยู่แล้ว ขนนกขนดำ ถ้าเล่นฟอสชิลไม่มีไม่เป็นไรอีก เพราะว่าถึกอยู่แล้ว มีแค่ขนทองก็ได้ไม่ต้องมีขนดำ ส่วนเข็มขัดก็เป็น fighter หรือจะไม่มีก็ได้ แล้วส่วนที่เหลือแบบชุดสมมติเล่นฟอสชิลก็เล่น M ล้วนอะไรเงี้ย ส่วนจะเล่น base เล่นวีเล่น FB อะไรแล้วก็ เลือก option ตามเหมาะสม คือถามว่าตามเหมาะสมนี่คือเลือกจากไหน ที่จริงๆที่ต้องเลือกตามเหมาะสมก็คือ เลือก craft อะให้เหมาะสมก็คืออาวุธกับหัวแค่นั้นแหละ อาวุธกับหัว ส่วนเสื้อมือเท้าเนี่ยมันล็อกอยู่แล้วว่าต้องเป็น M เท่านั้น ส่วน option ในรู ถ้าลงแต่ดัน แนะนำ defense ไปเลย แต่ถ้าลง war ด้วย แนะนำอัพเลือด แบบลง war ลงดันนี้ แนะนำอัพเลือด อารมณ์ประมาณนี้ ส่วนถุงมือก็พลังโจมตี ไม่ต้องดูดเลือด ดูดเลือดมาใส่เป็นแหวนอะไรอย่างนี้แทนดีกว่า ประหยัดงบกว่า แถมได้ damage จากถุงมือเนี่ย 45 มันเยอะนะ ผมถือว่ามันเยอะ โดยตอนนี้ผมมีเลขแดงอยู่เท่าไหร่ 791 791 สำหรับผมเกือบเกือบ800 มันก็ถือว่าเยอะอยู่นะครับ กับการทำของแค่นี้ คือเลขเฉลี่ยเลขโจมตีแบบประมาณ 700 ที่ไม่ได้ถูก boost มาจากค่า attack rate อะไรเงี้ยนะ หรือ accuracy แบบสายฟอร์สกันอะ แค่เลข 700 ทุกคนในปาร์ตี้ มีพลังป้องกันอีกนิดหน่อย แบบ1,700 1,800 ขึ้นไป ถ้าไม่ใช่สายวิสาอะไรเงี้ย ถ้าเป็นพวกสายดาบอะ ก็ถ้าจัดปาร์ตี้ดีๆ มีสายครบทุกสายแบบ มีสายแบบเหมาะสมกันอะแบบไปแล้วมันเหมาะสม มีทั้ง war มี force shield มีแทงอะไรให้อะไรเงี้ย ลง 125 ก็ผ่านนะครับ แต่ถ้าเกิดเป็น 145 ก็ ถามว่าถ้าเลขสัก 700 ผ่านไหม ผมไม่แน่ใจ ผมไม่รู้ว่ามันจะทันเวลาหรือเปล่า แต่มันก็อาจจะไหวก็ได้ ถ้าเกิดเราเล่นกันเป็น แต่คิดว่าถ้าเลขประมาณสัก 900 น่าจะโอเคกว่าแบบ 900 ทั้งปาร์ตี้อะไรเงี้ยนะ โอเค วันนี้ก็ขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ